มื้อนี้โคบาลก็จะมาเว้าเกี่ยวกับ อ่า คนที่ประสบผลสำเร็จในการทำการเกษตรนะครับ โดยที่เพิ่นมาเลี้ยงปลาข่อบ้านเฮานี่แหละครับ เพิ่นได้ทิ้งงานนะครับที่เฮ็ดอยู่ออฟฟิศนะครับทำงานประจำ หันมาเพาะพันธุ์ปลาช่อนส่งขาย ทำรายได้ทุกเดือน ปลาข่อนะครับเป็นปลาน้ำจืดที่เรียกได้ว่าเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งก็ว่าได้ เพราะในหลายภูมิภาคของประเทศ มีการนำปลาข่อมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู ซึ่งสมัยก่อนนั้นปลาชนิดนี้นี่จะหาได้ง่ายจากแม่น้ำลำคลองนะครับ แต่ต่อมาสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไป เฮ็ดให้ปลาข่อในแหล่งน้ำธรรมชาติมีจำนวนลดลง จึงทำให้การหาปลาช่อนจากแหล่งน้ำธรรมชาติมาบริโภคบ่ง่ายคือสมัยก่อน ส่งผลให้ อ่า บ่จักปีที่ผ่านมานี่ ได้มีการเลี้ยงปลาข่อเป็นเชิงการค้ากันมากขึ้น เพื่อให้มีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการของตลาด การเลี้ยงปลาข่อให้โตได้ดีนั้นนะครับ และได้เนื้อปลาที่มีคุณภาพนั้น ลูกพันธุ์ปลาถือว่าเป็นอีกปัจจัยสำคัญ โดยปัจจุบันนี้นะครับ ได้มีการเพาะพันธุ์ปลาช่อนโดยใส่ฮอร์โมนสังเคราะห์เข้ามาซอย จึงเฮ็ดให้บ่จำเป็นต้องรอเวลาให้ปลาผสมพันธุ์ตามธรรมชาติ แต่สามารถผสมพันธุ์ปลาช่อนให้ได้ลูกปลาช่อนนะครับ หรือปลาข่อ ออกมาได้ตลอดทั้งปี พร้อมทั้งลูกปลาที่ได้ค่อนข้างจะเชื่องและสามารถ ให้อาหารเม็ดใหญ่ได้คือกัน คุณธนพลศรีภักดีหรือคุณมอดนะครับ เจ้าของฟาร์มมงคลฟาร์ม ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลกำมะลาไสย อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้เห็นช่องทางการทำตลาดปลาช่อนนะครับ หรือปลาข่อ เพราะมองเห็นปัญหาว่าปลาชนิดนี้ แหล่งน้ำธรรมชาติเริ่มลดน้อยลง แต่ความต้องการทางตลาดมีอย่างต่อเนื่อง จึงเฮ็ดให้เขาได้เรียนรู้และทำการเลี้ยงจนประสบผลสำเร็จ ตลอดไปจนได้เพาะพันธุ์ลูกปลาข่อให้มีคุณภาพ ออกสู่ท้องตลาด เพิ่นอยากมีรายได้อิสระนะครับ ก็คือเลยหันมาเอาดีทาง อ่า อาชีพเกษตรนะครับ เกษตรกร คุณหมอดหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงเว้าให้ฟังว่า หลังจากจบการศึกษานะครับ ได้ดำเนินชีวิตเข้าทำงานในบริษัท หลังจากทำงานประจำอยู่ได้ประมาณสามปี ทางบ้านแจ้งว่ายายป่วยนะครับ จึงเฮ็ดให้คิดและต้องกลับมาเพื่อดูแล โดยระหว่างที่ได้อยู่บ้านพักสักพักได้เห็นว่าครอบครัวก็มีการเลี้ยงปลาน้ำจืดนะครับอยู่บ้าง เฮ็ดให้เกิดอยากจะหาอาชีพอิสระอยู่กับบ้าน โดยบ่ต้องไปทำงานบริษัทเหมือนที่เคยเป็นมา ซึ่งในระหว่างนั้นเห็น อ่า สื่อนะครับ ทางโซเชียลนะครับ บอกวิธีการเลี้ยงปลาข่อ เขาก็ได้สนใจและเรียนรู้ที่จะอยากจะเลี้ยงปลาชนิดนี้ ในเวลาต่อมา พอเห็นว่าการเลี้ยงปลาของครอบครัวน่าสนใจ ก็เฮ็ด ก็บ่อยากเฮ็ด กลับไปเฮ็ดงานประจำ บ่อยากเป็นลูกจ้างของคนอื่น อยากมีอาชีพอิสระอยู่กับบ้าน ก็เลยอยากจะทำการเลี้ยงปลาแบบที่ครอบครัวทำ อ่า แต่เพิ่นจะต้องเลี้ยงปลาข่อ เพราะมองว่าถ้าเลี้ยงในย่านนี้น่าจะขายได้ เพราะในแหล่งน้ำธรรมชาติก็หาได้บ่ง่าย เพิ่นก็เลยศึกษาข้อมูลและทดลองเลี้ยง ทดลองเพาะพันธุ์จนประสบผลสำเร็จ ทำเป็นอาชีพตั้งแต่ปี สองห้าหกศูนย์ มาจนฮอดทุกมื้อนี้ คุณมอสได้บอกว่าจั่งซั้นนะครับ การหาปลาข่อมาทำมาไทยมาเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์นั้น คุณมอสบอกว่าเพิ่นจะหาซื้อมาจากแหล่งที่เขาเลี้ยงเป็นการค้าเขามาเลี้ยง เพื่อจะพัฒนาเป็นพ่อแม่พันธุ์ในอนาคต สาเหตุที่บ่นำปลาข่อจากแหล่งน้ำธรรมชาติมาเลี้ยง เพราะปลาเหล่านั้นมีนิสัยดุร้าย จึงบ่เหมาะสมที่จะนำมาเพาะพันธุ์ในชุดแรก แต่ต้องนำมาปรับเปลี่ยนพันธุกรรมและอุปนิสัยก่อน เพิ่นว่า ลูกปลาข่ออายุ สามสิบ มื้อนะครับ ขายได้ทันที การเพาะพันธุ์ปลาข่อให้ได้ลูกพันธุ์ที่มีคุณภาพ คุณมอดบอกว่า ต้องนำปลาข่อที่ต้องการนำมาทำเป็นพ่อพันธุ์มาเลี้ยงในบ่อดินให้ได้อายุ หนึ่ง ปีขึ้นไป โดยเลี้ยงในบ่อขนาด แปดคูณสิบ เมตร ปล่อยเลี้ยงอัตราส่วน ห้าพัน ตัว หลังจากครบกำหนดได้อายุตามที่ต้องการแล้ว จะนำพ่อแม่พันธุ์ปลา ปลาข่อเนี่ยขึ้นมาพักอยู่ในบ่อปูน จากนั้นทำการฉีดฮอร์โมนให้กับปลา อ่า ปลาแม่พันธุ์ปลาช่อนนะครับ ปลาข่อโดยน้ำหนักปลาตัวละ หนึ่ง กิโลกรัม จะฉีดฮอร์โมนอยู่ สาม ซีซีต่อตัว แต่ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ปลาข่อในน้ำน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม จะฉีดฮอร์โมนให้เพิ่นอยู่ที่ สอง ซีซีต่อตัว จากนั้นนำ อ่า พ่อแม่พันธุ์ที่ฉีดฮอร์โมนเรียบร้อยใส่ลงในถังดำขนาด หนึ่งร้อย ลิตร ปล่อยอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ถิ่มไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลาข่อก็จะมีไข่ออกมาให้เห็นในถัง ช้อนไข่ที่มีทั้งหมดลงไปพักในบ่ออนุบาลเป็นบ่อปูนขนาด สามคูณสาม ที่ผ่านมาการฆ่าเชื้อทำความสะอาดโดยจะใส่ไข่ปลาปลาข่อจำนวน สามสิบ คู่ลงไปในบ่ออนุบาลนี้ รอไข่ปลาข่อฟักออกมาให้เห็นคล้ายๆลูกน้ำนะครับ ในช่วงนั้น อ่ามันนะครับ ขยันซ่อนไข่เน่าถิ่ม เมื่อฟักออกมาได้อายุสามวัน ช่วงแรกจะให้ลูกปลาปลาค่อนี่กินไรแดงสดทุกหนึ่งชั่วโมง เมื่อลูกปลาได้อายุเจ็ดมื้อจะเปลี่ยนจากไรแดงสดเป็นไรแดงแช่แข็ง เมื่อลูกปลาได้อายุเจ็ดถึงสิบห้ามื้อ จะเปลี่ยนเป็นอาหารปั้นที่ผสมเอง ประกอบไปด้วยไรแดงผสมกับอาหารเม็ดที่มีโปรตีนอยู่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้กินทุกหนึ่งชั่วโมง จนได้อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันก็จะฝึกให้กินอาหารเม็ด ที่มีโปรตีนสูงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สามเวลา เช้า เที่ยง แลง จนกระทั่งคัดลูกปลาขายคุณมอดบอกว่าจังซั่นครับ สำหรับเรื่องโรคที่จะเกิดขึ้นกับลูกปลาค่อคุณมอดบอกว่าบ่เคยมีให้เห็นเพราะมีการทำความสะอาดบ่ออยู่เสมอ จึงเฮ็ดให้การสะสมโรคภายในบ่ออนุบาลบ่ค่อยเห็น และที่สำคัญ การอนุบาลเป็นระยะเวลาสั้นๆ ขายลูกพันธุ์ปลาช่อนขนาดไซส์นิ้วเป็นหลัก ลูกปลาค่อที่นำมาทำการอนุบาลจากพ่อพันธุ์สามสิบคู่ ที่ใส่เลี้ยงในบ่อปูนขนาด สามคูณสาม เมตร จะได้ลูกปลาค่อเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่น ตัว เมื่ออนุบาลจนได้หนึ่งเดือนแล้ว จะเฮ็ด คัดไซส์ลูกปลาค่อที่มีขนาดแตกต่างกันไปตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว สอง นิ้ว สามจุด สามจุดห้า นิ้ว และคัดไซส์ออกมาได้สามบ่อ เป็นไซส์ที่แตกต่างกัน ราคาลูกพันธุ์ปลาค่อมีตั้งแต่ หนึ่งจุดสาม บาท ไปจนถึง สาม บาท ราคาแตกต่างกันไปตามไซส์และขนาดของลูกปลา โดยลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบลูกพันธุ์ปลาค่อที่มีขนาด สอง นิ้วขึ้นไป ตลาดปลาค่อนะครับ ยังสามารถไปได้เรื่อยๆ เพราะเนื้อปลาค่อนี่ถือว่าไปประกอบอาหารได้หลากหลาย และคนยังนิยมกินนะครับ ยิ่งในแถบอีสาน ถือว่าคนยัง กินยังต่อเนื่อง สำหรับคนที่อยากเลี้ยงสร้างรายได้ช่วงแรกก็อยากจะแนะนำว่าให้เลี้ยงแบบค่อยเป็นค่อยไป หรืออาจเลี้ยงไว้กินในครอบครัว พอมีปริมาณมากเราก็ค่อยขาย เพราะบางเที่ยลงทุนไปหลาย บ่แม่นว่าผลตอบแทนจะได้มามากตามมา เพราะฉะนั้นอยากให้เรียนรู้ไปกับมัน จากเราเป็นคนเลี้ยงปลาแล้วปลามันจะเลี้ยงเราไปเอง คุณหมอบอก สำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพียงส่ำนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ